กูฮูกูกูฮูกูนะครับ ข้ามแหลก สวัสดีครับ สายล่าครับผม สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสายล่าเนาะครับเนาะ วันนี้สายล่าก็สิได้มา แบ่งนกเนาะครับเนาะ นี่ห้องโกโกอยู่ข้างหลังเนี่ย ใช่ละเห็นหมดละ เอาเดี๋ยวผมจะ กลับกล่องให้มึงนะครับเนาะ อันนี้ครับผม ผมจะเปิดแบงค์จากบุญหลอดนะครับ ข้าวลมเต็มเหนียงครับผม เจ้าบุญหลอดนะครับเนาะผมจะเปิดแบง หนึ่งกุกครับเสียงกลางไปไง เปิดแบงค์นะครับเนาะ นี่แหละครับ ต้นโตของเจ้าบุญหลอดครับผม เปิดแบงค์ครับ เก่าๆเลยครับผมไม่ต้องห่วง ตื่นกล่องจักหน่อย อันนี้สองเท่าเนาะครับเนาะ บุญหลอดนี่สองเท่าครับผม เสียงกลางไปไงขลุ่มเต็มเหนียงครับผมหนึ่งกุ๊กครับผม อ่ะไป ต่อไปครับเจ้าดังครับ เดี๋ยวผมเอาจดใส่กันไกลๆกัน นี่ครับเจ้าด่างเนาะครับเนาะ หนึ่งกุ๊กคือกับ คือกันครับผมหนึ่งกุ๊ก เสียงไงนะครับเนาะ เป็นลูกผสมนะครับตัวนี้ เจ้าบุญหลอดนี่ปลาปลาลอยครับ อันนี้ลูกผสมนะครับเนาะเจ็ดสิบห้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าแม่มันเป็น สีขาวแล้วก็เสียงมันจะเป็นเสียงขึ้นนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะบ่แม่นนกเขาแขกเนาะครับเนาะ เป็นลูกเจ็ดห้า นี่ครับ เจ้าด่างกับเจ้าบุญหลอด อันเจ้าด่างนี่ ผมจะเปิดแบง สิบห้าใบแดงเนาะครับเนาะ สิบห้าใบแดง นี่แหละครับ แสงมันก็อยากสะท้อนอยากย้อนแสงในจังหน่อยนะครับเนาะ เตือนเตือนกล้อง นี่ครับผม ฟังได้ดีเวลาไก่ เรียกเนี่ย ผมว่ามันคือเจ้าพุทโธไปแล้ว แล้วแต่ผู้ฟังเนาะครับเนาะ อันนี้ครับนก นกอายุ สามปีครับผม แต่เป็นนกฝึกเนาะผมเอิ่นเป็นนกฝึกแหละแต่นกเป็นนกตองเพิ่นแหละครับ แต่ผมไม่เอิ่นเป็นนกฝึกเพราะผมบ่ได้ออกผมฝึกไว้หน้าบ้านตลอดนะครับเนาะ ผมซื้อมาอายุกงสามปี ซื้อเยี่ยวหยุมหัวอยู่ประมาณ ปีที่สองเนาะครับ เยี่ยวหยุมหยุมหัวเนาะครับเนาะ เนี่ย นั่นครับเบิ่งหัวเด้อ เยี่ยวหยุม เยี่ยวหยุมฟังข้างขวาผมครับในในครั้งนี้ในครั้งนี้แหละครับเบิ่งหัวดีๆ นั่นครับผม ครับ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งกุ๊ก คือกันครับเสียงไง มีริ้วนะครับมีริ้ว เพราะว่าผมฟังเบิ่งเลย ก็ขันโยนมันจะมีริ้วครับ สองคำ น้ำหนา อันนี้เปิด หนึ่งเท่านะครับเนาะเปิดหนึ่งเท่า ใครสนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับเด้อ ผม ผมจะเลี้ยงไอ้ ตัวผมจับได้เนาะครับเนาะผมจะล่องเล่นต่อดินครับ มันสิ ง่ายสิ ยากปานใดเนาะครับเนาะ เอาครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ ผมเปิดแบงค์แล้วครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เด้อครับเด้อ